ครับก็ทำการติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผงลองกิขนาด 450 วัตต์นะครับ 4 แผงก็ได้กำลังไฟทั้งหมด 1,800 วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยละ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ โซฟาขนาด 1.6 kW นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2:30 ได้นะครับ นี่ก็ตั้งกันย้อนไว้เรียบร้อยละ นะครับ ผลิตไฟนะครับก็ ตอนนี้ ใช้ไฟอยู่ที่ 410 วัตต์นะครับ 0.41 กิโลวัตต์นะครับวันนี้ก็เปิดใช้งานละ โอเคตัวของที่จ่ายเข้าระบบก็เป็น238โวลต์นะครับ 1.8 แอมป์ ครับ 50 เฮิรตซ์ ครับตัวแผงโซลาร์เซลล์เรานะเป็น174โวลต์นะครับ 2.6 แอมป์ โอเคครับผม ลักษณะการเชื่อมต่อนะครับก็เป็นแบบง่ายๆนะครับก็ใช้ หัวต่อสำเร็จของ MC4 นะครับแล้วก็เสียบเข้าปลั๊กไฟบ้านนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ อุปกรณ์ต่อกันแบบง่ายๆนะครับสายก็ถูกล็อกไว้แล้วครับขั้วบวกขั้วลบ จะต่อผิดไม่ได้ครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย อันนี้มิเตอร์ตัวบนนะครับดูหมุนของใครไม่รู้ ติ้วติ้วติ้ว มาดูมิเตอร์บ้านเรา แทบไม่หมุนเลย